ถึงแม้ว่าจะมีแรงขายในหุ้นของ DELTA แล้วก็หุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้ SET Index ปิดทำการยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดได้ค่ะ แม้ว่าจะปิดไปในแดนลบนะคะ ติดลบไปประมาณสัก ห้า จุด แต่นักวิเคราะห์บอกว่ายอมรับเลย ตลาดในช่วงนี้แบกด้วยหุ้น DELTA กลุ่มแบงก์แล้วก็รวมไปถึง ไอ ซี ที นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยาก trading ตามน้ำไปเลยค่ะ รอให้ทั้ง สาม กลุ่มนี้ย่อลงมาแล้วก็ trading ไปก่อนนะคะ ในขณะที่ sector อื่นๆ ซึมค่ะ อยู่ในภาวะซึม อาจจะต้องใช้กลยุทธ์ในการรอนะคะ ประกาศงบให้เสร็จสรรพไปเลย แล้วก็รอการฟื้นตัวในช่วงธันวาถึงมกราคม แล้วค่อยซื้อสะสม เพราะว่าเขาอิงกับเรื่องของการเติบโตจากภาพรวมของเศรษฐกิจในประเทศนะคะ แต่ว่าวันนี้มีหนึ่ง sector คุณผู้ชมแอบมาได้ยังไงไม่รู้อะจะเป็น sector ไหนมีหุ้นตัวไหนบ้างที่เข้ามาแล้วเตะตากรรมการแบบนี้คุณผู้ชมหาคำตอบได้จากคลิปนี้ แล้วก็รวมทั้งจะเป็น sector ที่ trading ตามน้ำได้ด้วยหรือเปล่านะคะ มีคำตอบให้ในคลิปนี้เลยค่ะ